จะจะบอกให้นะลูก เจ๊เบนข่าวมามีชะนี หลายนางลูก เด็กๆแหละชะนีอ่อนต่อโลกแล้วลูก ท้อง และชะนีอ่ะ ผรัวทิ้ง หรือบางที ผัวไปมีคนใหม่อ่ะ อยากจะบอกว่า หนูต้องสตรองนะลูก จริงลูก ไม่มีใครดูแลเราได้ดีเท่าตัวเราเองทั้งกายและใจ ถ้าผู้ชายมันไม่ดี มันไม่เอาเรา หรือมันไม่ดีมากๆ หนูก็แค่เดินออกมาลูก แล้วก็อยู่กับตัวเอง รักตัวเองให้มากๆ แต่ยิ่งหนูมีลูกแล้วเนี่ย หนูก็ต้องรักลูกให้มากๆนะ ให้พ่อให้แม่หนูช่วยเลี้ยงแหละ ส่วนผู้ชายที่มันไม่ดีแล้วอ่ะ เอามันออกไป อยู่กับตัวเอง รักตัวเอง รักลูก อยู่กับปัจจุบันนะลูก และเดี๋ยวอะไรๆมันก็จะดีเอง จริง ตอนที่ลูกเกิดออกมาหนูก็จะยิ้ม และหนูก็จะมีชีวิตใหม่ที่ดี นะลูก